โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะไปทำวิธีการซ่อมพื้นรองเท้าหลุดนะครับ ชิ้นส่วนรองเท้านะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นของ Reebok นะครับ ชิ้นส่วนรองเท้าก็เป็นช่วงนี้ครับที่มันหลุดนะครับ ใช้งานมานานก็สภาพมันก็หลุดนะครับ ก็เป็นชิ้นส่วนแบบนี้ครับ ให้ทุกท่านนะครับล้างทำความสะอาดทั้งสองชิ้นงานก่อนครับ แล้วก็ใช้นะครับเช็ดซูเช็ดชู่ครับซับให้มันแห้งๆครับ ให้มันแห้ง วิธีการก็คือแค่ใช้กาวนะครับ กาวยางธรรมดานะครับ ทาให้ทั่วบางๆ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ ก็ทำการติดเราจะอยู่แน่นมากครับ อยู่แน่นมาก เหมือน เหมือนติดมาจากโรงงานนะครับ แต่ที่สำคัญคุณต้องทำความสะอาดรองเท้านะครับ ชิ้นงานให้สะอาดนะครับ พวกเศษอะไรต่างๆต้องเอาเอาออกให้หมดนะครับ แบบนี้ฮะ ทากาวให้แห้งทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงค่อยมาติดนะครับ ติดเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ ก็มีทากาวทุกท่านดูนะว่าทาบางๆนะครับ ขอโทษกาวยางคือแห้งช้าและติดแน่นนะครับ เราต้องใช้ตัวนี้ครับ ก็ใช้เกียงวันนี้ครับ ทาให้ทั่วๆนะครับ ก็ปาดนี่ครับนี่ ก็ทาให้ทั่วๆครับ ทาบางนะครับ ไม่ต้องทาหนานะครับ ทาบางแล้วทิ้งงานชิ้นงานไว้ให้แห้งสนิทนะครับ ส่วนมากผมทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ แต่ว่า สอง ชั่วโมงกำลังดีครับ นะครับ สอง ชั่วโมง แนะนำ สอง ชั่วโมงดีกว่านะครับ ทาให้แห้ง ทาบางๆครับ ไม่มีอะไรยากครับ ซ่อมเองได้นะครับ นี่ เหนียวเหนียวนิดนึงก็ทา นะครับบางๆ ท่านก็เกลี่ยๆครับ เกลี่ยให้มันบางที่สุดนะครับ แต่ว่า กาวยังต้องติดทุกชิ้นส่วนนะครับ แต่ว่าให้บางๆนะอย่าทาหนาครับ อันนี้ไม่ได้ครับ บางๆ โอเคนะ แบบนี้กำลังดีนะครับ ทิ้งไว้นะครับ หาผ้ามารองครับ อย่าเหนียวนะฮะ ทิ้งแบบนี้แบบนี้ไว้นะครับ ต่อมาคือมาทาชิ้นงานนี้ครับ นี่ ก็เหมือนกันทาให้แห้งบางๆครับ ลองทาหนาครับ ระวังมันจะ ถ้าคุณยิ่งทาบางเท่าไหร่ยิ่งดีครับ เพราะถ้าแห้งแล้วปุ๊บติดแน่นครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องทาได้ประมาณประมาณนี้ครับ ก็จะมีเนื้อกาวบ้างนิดๆหน่อยนะ แล้วก็พยายามถ่ายให้ทั่วนะครับ ตรงขอบนี้ก็ทาก็ดีครับนี่ครับ ตรงขอบนี้ก็ทาให้แห้งครับ อืม แบบนี้ครับ ก็ใช้เกียง ตำเกียงแบบนี้ครับ ทาให้มัน เพิ่มชิ้นงานติดแบบนี้ครับ นี่ สามารถซ่อมเองได้ครับตัวนี้ครับ ใช้กาวยางตัวนี้ก็ซื้อวันสามสิบบาทเองนะครับ ไม่ได้แพงมากนะครับ สามสิบบาท ทาทั่วนะครับ นี่ก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้ครับ เพื่อนขอบๆนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันนะ ไม่มีใครมาดูพื้นรองเท้านะ อ่า อย่างนี้ครับ ที่สำคัญคือทำทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ทากาวให้บางๆ ให้แห้งที่สุดนะครับ สามารถทำเองได้นะครับ ไม่ยาก นะครับ เห็นไหมครับ ใช้กาวนิดเดียวเองนะครับ ไม่ ไม่เยอะนะครับ ผมซื้อมากาวตัวนี้ก็ใช้ได้เป็นปีครับ แล้วก็เก็บให้ถูกต้องนะครับ มันจะไม่แห้งนะครับ กาวยาง นะครับ ใช้นิดเดียวก็พอ ตรงนี้มันขาวๆนี่ก็ทามัน แบบ แค่นี้ครับ ก็ทิ้งไว้นะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ถึงสองชั่วโมง ผมแนะนำสองชั่วโมงนะครับ ก็กาวนะครับ ปิดให้สนิทนะครับ แล้วก็ปิดอย่างนี้นะครับ ให้สนิท เทคนิคครับใช้กาวปุ๊บคว่ำแบบนี้ลงครับ แบบนี้ลงนะครับจะทำให้กาวอยู่นานนะครับไม่แห้งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาทิ้งไว้แล้วมาติดกันนะครับ โอเคครับหลังจากทิ้งไว้สองชั่วโมงครับเราทำการนะครับดูว่าเริ่มแห้งนะนี่ครับจับดูมันจะเริ่มแห้งนะครับ เราก็ทำการ เอาชิ้นงานสองชิ้นงานติดกันได้ครับ ก็ ต้องติดกันให้ตรงๆนี้ครับเห็นครับจะเหนียวเมือกมากครับ ถ้ามันแห้งแล้วมันเหนียวจริงๆครับเหนียว สุดๆนะครับ แล้วก็กดลงไปแบบนี้ครับ ก็ ทิ้งไว้อีกนะครับ กดให้แน่นๆนะครับถ้าเราไม่มีเครื่องกดก็ใช้มือครับกดนะครับแต่ถ้ามันแห้งแล้วนะครับมันจะ ติดสนิทนะครับถ้ากาวมันแห้งแล้วนะครับ ชิ้นงานเราจะแน่นสนิทนะครับก็จะมีร่องรอยของคราบกาวนิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอย่าใช้งานนานๆไปเดี๋ยวกาวมันก็จะร่อนออกนะครับ นี่นะครับ ก็ระหว่างนี้นะครับเรามีเครื่องกดเราก็ใช้มือกดแทนก่อนครับวางชิ้นงานให้เหมาะสมนะครับแล้วก็กดลงไปนะครับ มันก็จะแห้งสนิทนะครับนี่พอแห้งแล้วมันก็ติดง่ายนะครับแค่นี้เองนะครับ แค่คุณทากาวคุณอย่ารอให้เดี๋ยวอย่าให้ตอนอย่าติดตอนเปลี่ยนครับติดตอนแห้งนะครับแค่นี้นะครับ ชิ้นงานคุณจะอยู่นะครับหลังจากนี้คุณก็ทิ้งเอาไว้สัก สองสาม ชั่วโมงนะครับ หลังจากทากาวนะครับประมาณทิ้งไว้สักสองชั่วโมงสามชั่วโมงหรือถ้าคุณยังไม่แห้งสนิทคุณก็เอา ตากแดดทั้งวันหนึ่งก็ได้ครับก็แห้งสนิทเลยนะครับ นี่ตอนนี้ผมทำประมาณตอนหนึ่งทุ่มครับก็ตอนเช้าคิดว่าน่าจะใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าระหว่างนี้คุณก็ต้องพยายามกดนิดนึงนะครับ เมื่อชิ้นงานสนิทแล้วก็โอ้โหแน่นครับ เห็นไหมครับร่องรอยนะครับไม่มีแล้ว เห็นไหมครับ มันแห้งก็ใช้งานได้ปกติ ก็ สำเร็จนะครับประมาณนี้นะครับในการซ่อมพื้นชิ้นส่วนรองเท้าขาดด้วยกาวยางนะครับ วิธีง่ายๆนะครับก็ทุกท่านสามารถทำได้นี่ผมก็ลองกดไปเรื่อยๆครับก็ ขอปิดคลิปเท่านี้นะครับ